คุณพ่อคุณแม่คะ เวลาที่เราพูดห้ามลูกเนี่ย ลูกของเรายิ่งรั้น ยิ่งดื้อ ทำตรงข้ามกับเราใช่ไหมคะ และเราก็มักจะพูดกับลูกด้วยคำพูดว่า อย่านะ ไม่ได้นะ แต่มันไม่ได้ผล วันนี้มีสองประโยคปังๆ ให้พ่อแม่ใช้พูดกับลูกเวลาที่ลูกดื้อมาฝากค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ เราอ่ะไม่สามารถจะห้ามลูกของเราได้ทุกเรื่อง เพราะว่าลูกของเราเนี่ยเขายิ่งโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะไปเจอไปเห็น เอ่อ เลียนแบบพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมหลายอย่างนะคะ ดังนั้นเราควรจะต้องสอนให้ลูกของเราเนี่ยรู้จักการอดใจ การหักห้ามใจ แทนการห้ามลูกนั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องนี้มันก็ไปสอดคล้องกับนักจิตวิทยาเด็กที่บอกว่าวิธีหยุดลูกด้วยการห้ามลูกเนี่ยค่ะมันมีผลเสียกับลูกมากกว่าผลดี นั่นก็คือทำให้ลูกของเราเขาไม่ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆด้วยตัวเอง ลูกของเราเขาไม่ได้ฝึกทักษะด้านต่างๆของลูก ดังนั้นนะคะ มาใช้วิธีหยุดลูกด้วยสองประโยคนี้ดีกว่าค่ะ สองประโยคใช้พูดกับลูกเวลาดื้อ วิธีหยุดลูกโดยไม่ต้องห้าม หนึ่ง สิ่งที่ลูกตัดสินใจหรือเลือกแล้ว ไม่ว่าผลนั้นจะออกมาดีหรือไม่ดี ลูกต้องเป็นคนรับผิดชอบ ประโยคนี้นะคะ เป็นประโยคบอกให้ลูกของเรารู้ผลที่จะเกิด และยอมรับกติกาค่ะ การพูดแบบนี้เนี่ยมันเป็นการเปิดโอกาสให้ลูกของเราเนี่ยเขาได้เรียนรู้ ได้ประสบการณ์จากสิ่งที่ลูกเลือกหรือว่าตัดสินใจเอง และเป็นการย้ำให้ลูกของเราเนี่ยเขารู้ว่าสิ่งที่ลูกเลือก ลูกตัดสินใจไม่ว่าผลนั้นจะเป็นยังไง ลูกของเราจะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยตัวเองค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ค่ะฝากกดติดตามให้กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สอง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พ่อแม่เชื่อว่าลูกเป็นเด็กดี คิดดี ทำดี พ่อแม่มั่นใจในตัวลูกจ้ะคุณพ่อคุณแม่คะ ประโยคนี้เป็นการแสดงความเข้าใจและให้กำลังใจลูกค่ะ เพื่อสร้างให้ลูกของเรานะเขามีความมั่นใจว่า ไม่ว่าจะเป็นยังไงยังมีพ่อแม่ที่เป็นกำลังใจให้กับลูก และยังเป็นประโยคที่มัดใจให้ลูกของเราเขานึกถึงคำสอนของพ่อแม่นั่นเองค่ะ แม่สอนว่ายังไงนะว่าเราไม่เราอยากให้ปีศาจอะไรนะฮะมาเข้าสิงเรา
ปี ปีศาจเดี๋ยวก่อน
ปีศาจเดี๋ยวก่อนอะไรคะ
ปีศาจโกหก
ปีศาจอะไรนะ
ปีศาจโกหก
ปีศาจโกหกแล้วอะไรคะ
ปีศาจปีศาจพูดไม่เพราะ
คุณพ่อคุณแม่คะ อยากให้นำไปใช้กับลูกดูนะคะ ให้เวลากับลูกของเราเขาได้เรียนรู้จากสิ่งที่ลูกทำ แต่ถ้าหากว่าเราพูดกับลูกด้วยสองประโยคนี้แล้ว ยังได้ผลไม่น่าพอใจ เป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ต้องใช้ความเข้าใจและเพิ่มความอดทนกับลูกให้มากขึ้นค่ะ เพราะว่าลูกของเราเขายังเป็นเด็ก ยังไม่เข้าใจเหตุผลดีพอเท่ากับเด็กโตนั่นเองนะคะ การห้ามลูกแม้ว่าจะเป็นการห้ามด้วยความหวังดีก็ตาม แต่มันไปขัดขวางลูกให้เรียนรู้ได้ประสบการณ์จากสิ่งนั้นๆแล้ว อาจจะเป็นการส่งเสริมให้ลูกของเราเนี่ยเขาแอบทำอีกต่างหาก และเมื่อลูกของเราเขาโตขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย เราไม่สามารถสั่งหรือห้ามลูกได้ทุกเรื่อง ดังนั้นเรามาสอนเรื่องการอดใจ การหักห้ามใจให้ลูกของเราเขาคิดได้ แทนการพูดห้ามลูกกันดีกว่านะคะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่ดูคลิปนี้เสริมเพิ่มเติมด้วย เพื่อหยุดลูกแบบที่เราไม่ต้องเหนื่อยใจนะคะ นั่นก็คือ ห้า ขั้นตอนหยุดลูกโดยไม่ต้องพูดห้ามลูก Kids Family เป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่ทุกบ้านค่ะ
อยากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Kids Family ด้วยนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่อยากจะพูดคุย อยากจะแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงลูก หรือว่าอยากจะติชมนะคะ เข้าไปที่ชุมชนของ Kids Family ได้เลยค่ะสำหรับครั้งนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ